รู้สึกยังไงรู้สึกยังไงคำถามเมื่อกี้
ดี ดีมากนายจ้างน่ารักมาก
ก็ คำถามหนึ่งที่สุดท้ายที่เขาบอกว่ายากมากก็คืออะไรนะถ้าสมมติว่าอะไรอะ
ความปลอดภัย
เออความปลอดภัยถ้าสมมติว่าเราเจอแบบอันตรายเคสอันตรายอะไรเงี้ยจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็ต้องเตรียมคำตอบดีๆแต่เราโดนสดนะเมื่อกี้
ไม่รู้มันก็ไม่รู้คำถาม
<laughs> เออโดนรถเออโดนสดเดี๋ยวเราจะแยกกันแหละแล้วเดี๋ยวเจอกันว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ อีกรอบนึงได้ไหมคะ
หนูผ่านสัมภาษณ์จ้า
โอเคค่ะ
Silver Dollar โอเค
เอาล่ะทุกคนตอนนี้คิมถึงคนแรกใช่ไหมคือนัดกับเพื่อนเดี๋ยวต้องบอกว่านัดฉุกเฉินมากเพราะว่าเราเพิ่งมาทำเอกสารกันมาสุดท้ายพรุ่งนี้ต้องส่งเอกสารแล้วแต่เราเพิ่งว่างกันใช่ไหมคะเพราะว่าเพิ่งติดติด open house เดี๋ยวคิมจะต้องเปิด map แล้วว่าต้องไปที่ไหนต่อตอนนี้คือหลงมาคนเดียวอ่ะอ๋อมันคือที่เดิมที่คิมถึงตรงนี้แหละอันนี้นะคะ เกรซัน ทุกคนเราทำได้เราเจอแล้วเรามาคนเดียวเราทำได้ เดี๋ยวเราโอ้โหหน้าคิมสดมากเดี๋ยวเรายืนรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนี่คือเพอร์ติจูดนะคะถึงแล้ว
แต่หนูตอบพยายามอย่าอย่าให้ผิดเลยนะคะ
ก็วันนี้นะคะเรามาเอาเอกสารทรานสคริปต์แล้วก็ใบรับรองนิสิตนะคะแล้วก็
ตอนเรามาเอาเอ่อ
อ๋อ reference reference form ที่เขาให้กรอกนะคะภายในวันที่สิบสามซึ่งจริงๆเขาให้ส่งภายในวันที่สิบสามด้วยซ้ำแต่ว่าที่เขาบอกว่าเอกสารมันไม่ทันมันต้องได้วันที่สิบสี่ซึ่งเราก็เลยแบบชีฟจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปถามพี่
reference ใช่ ใช่
Acadex ใช่ไหมว่าเออเนี่ยแบบว่าเราจะทันไหมแบบขอแบบว่าขอภายในพรุ่งนี้ได้ไหมคะอะไรเงี้ย
ใช่
พี่ Acadex บอกว่าได้อะไรเงี้ยภายในพรุ่งนี้ได้เอาจริงไปบอกพี่ Acadex ก็ได้เขาจะช่วยดูให้หมดเลยแต่อันเนี้ยมันเวลาหวุดหวิดเกินไป
ใช่
<laughs> แบบว่า
แนะนำว่า
ควรทำก่อนใช่แบบอย่าแบบเร่งภายในวันสุดท้ายเพราะว่าเอกสารก็เลยแบบ
มาทำก่อน ใช่
เวลามันก็เลยเป็นแบบนี้ <laughs> ตอนนี้เรามีโอกาสสูงแล้วเพราะว่าอยู่ๆเมื่อกี้พี่เขาเรียกอะไรอะพี่ทางที่เราไปปรึกษาตรงตึกตรงนั้นอะ
ใช่
ตรงสำนักงานอะเขาก็โทรมาหานีนี่แล้วเขาก็บอกว่าเราสามารถไปขอทางคณะให้เขาแบบเซ็นให้ได้หรือว่าเขียนให้ได้แล้วก็ตาประทับก็ค่อยเอาไปให้เขาตาประทับเอาอะไรเงี้ยซึ่งพวกเราโอ้นี่ไงอาจารย์นุ่นปะ อาจารย์นุ่นนะสวัสดีค่ะเราจะให้อาจารย์นุ่นนะคะเขียนใบนี้นะคะ ไม่ใช่สายใช่ไหม
ทุกคนคะ ช่วยด้วยค่ะ เรามาจากตึกคณะซึ่งมันอยู่หลังมอ
<laughs> อ่าฮะ
ซึ่งเราจะต้องไปตรงนู้นที่อยู่หน้ามอ
ใช่ที่เดิมของเรา
แล้วมันไกล มาก
มาค่ะทุกคน เสร็จสักที
ๆลาก่อนเอกสารพวกแบบนี้
ลาก่อน
โคตร
มันเหนื่อยมาก
จริงแบบว่าเอกสารคือเยอะ
เออแบบกว่าจะได้มามันไม่ใช่เรื่องง่ายอะทุกคน
มาก
กว่าจะได้ไปมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ๆจริง
แต่ว่าพอเราได้ไปเราก็จะโล่งทุกอย่างแหละ เออแต่ว่ายังเหลือวีซ่านะ
ใช่
<laughs> ตอนนี้เดือนอะไร เดือนพฤศจิกายน
ใช่
เราได้ไปพฤษภาคม ก็รอดูนะคะว่าเราจะได้ไปไหม <laughs> สู้ๆบาย เราผ่านแล้วนะคะทุกคน เป็นไงบ้างมึงโดนกี่คำถาม
โดนสองคำถาม
สอง
ก็คือทำไมถึงเลือกงานนี้แล้วก็อ่านเสร็จหรือยัง
อืม อ่าอุ้ยหูถามง่ายมาก อันนี้คือถามไปประมาณสามคำถาม
ใช่
ถามอย่างแรกคือเขาทวน ทวนก่อน ทวนว่าแบบเราไปมิสซูรีใช่ไหมหรือหลังทำงานเสร็จจะไปจะทำอะไรคำถามสุดท้ายคือถามว่าหลังเรียนจบจะไปทำอะไร จะเป็นอะไร ซึ่งถือว่าง่ายมากนะ ถือว่าแบบ
ไม่ยาก
เออไม่ยากอย่างที่เราคิดจริงๆ คือเหมือนที่เขาพูดกันนะว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดแต่เราอะชอบกลัวไปเองใช่ไหม
แต่ว่าแบบบรรยากาศในห้องก็แบบกดดันนิดนึง
เออกดดันจริงแล้วแบบสถานที่มัน
อืม
feel แบบแคบๆ เล็กๆ หน่อยๆอะไร เดี๋ยวไปเจอกันที่อเมริกานะคะ ตอนนี้นะคะเราจะถึงสนามบินแล้วเราออกไปแลกเงินมานะคะทุกคน ซึ่งคือคิมบอกเลยว่าคิมอาจจะแลกเงินช้าไปจริงๆแหละ มันแบบมาทำเรื่องแบบว่าใกล้วันที่จะไปอะไรเงี้ย มันเลยแบบแอบยุ่งยากนิดนึงคิมอะไปแลกเงินมาที่เซ็นทรัลพระรามเก้าใช่ไหมคะของซูเปอร์ริชสีส้ม ซึ่งเขามีเขามีแต่แบงค์แบบแบงค์ใหญ่อะไม่มีแบงค์ย่อยแต่คิมแบบว่าไม่มีหนทางแล้วสามารถมาแลกที่แบบว่าสนามบินได้แต่ว่าคิมไม่ได้ทำ ก็เลยแบบอยากแลกให้มันจบๆอะไรอย่างเงี้ยแลกติดตัวไว้ก็เลยแลกที่ซูเปอร์ริชที่พระรามเก้าไปเลยนะคะ ก็ได้มาทั้งหมดหกร้อยดอลคิมแลกมาก่อนหกร้อยดอลเพราะว่าคิมต้องไปจ่ายค่าบ้านอีกตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว ไปขึ้นเครื่องบิน เย้ ถึงแล้ว มาจอดรถแล้วนะคะ ซึ่ง เออ เอามาค่ะ มาอยู่ช่องนี้
สวัสดีค่ะทุกคน
เย้ จะบินแล้ว คือยังงงอยู่เลยนะคะ งานเราก็ยังไม่เสร็จ <laughs> แต่ว่าเราไปแล้วชิงค่ะ
ยังไม่ปิดเทอมเลยนะคะ
บ๊ายบาย เจอกัน <laughs> นี่ถ้านีนี่ไม่บอกนะ คือเมื่อกี้มุกเสียบตรงไหน คือมันไปเสียบรูตรงเนี้ย คือจริงๆแล้วมันคือ ถึงแล้วค่ะ from Japan ถึงแล้วตอนนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็อยู่แค่ในเกตนะคะ เราไม่ได้ออกไปไหนจ้ะ รอสี่ชั่วโมงนะคะที่นี่ แล้วเดี๋ยวนั่งรอครับปวดตูดมากบอกให้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วนะคะ ตอนนี้มาลงที่ฮาเนดะ อ่าฮะ แล้วเราต้องรอ เราถึงตั้งแต่ประมาณหกโมง ตีห้าหกโมงประมาณนี้หก ตีห้าคือเครื่องลง landing แล้ว ซึ่งเราต้องรอถึงสิบโมงนะคะ จนกว่าจะได้ขึ้นเครื่อง ก็ต้องรอค่อนข้างที่จะนานมากๆ แต่ว่าก่อนหน้านี้นะคะ เราได้ทำถ่ายซันสุในการรอเวลา เพราะว่าเรา ทำงานให้กับมอ เพราะว่าเราไปลงสมัคร เขาเรียกว่าอะไรอะ รีวิวซันสุให้อะไรอย่างนี้ อ่าฮะ ก็เราก็ได้ถ่ายไปแล้วแบบ ประมาณนี้นะคะ ซึ่งเราจะทำอะไรในระหว่างรอเครื่องบ้างก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ รีวิวนะคะ นี่คือไปกดตู้เซเว่นมา คือตั้งใจว่าจะไป ร้านอาหาร แต่ว่าเราได้มาทั้งสามคนก็คือเป็นตู้กดทั้งหมดเลย ได้มาสองอย่างค่ะ อ่า เป็นข้าวปั้นนะคะ รสแซลมอน ไส้แซลมอน ชิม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  อันนี้คิมกินไปแล้วนะ ก็เป็นแซนด์วิช ทั่วไปได้เลย อร่อย ไม่เยอะมาก ก็ feel feel นะคะ เป็นแบบรองท้อง เออ ก็ถือว่าโอเค รองท้องนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นมื้อแรก แล้วเดี๋ยวไปกินที่เครื่องบินต่อ ไปกันต่อค่ะ อีกสิบชั่วโมง เจอกัน
従ってください。 In case of emergency,
ถึงดัลลัสแล้ว เราก็ต้องรอเครื่องไปสปริงฟิลด์อีกนะคะอีกหนึ่งชั่วโมงเย้ ก็เดี๋ยวจะไปรับกระเป๋า แล้วก็ผ่านตมนะคะ แล้วก็เอากระเป๋าโหลดไปเครื่องอีกรอบแล้วก็ขึ้นสปริงฟิลด์ก็ถึงแล้ว เย้เราผ่านตมแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เซเว่นของสนามบินดัลลัสนะคะ โอเค เราก็จะซื้อของจิ๊กๆ แล้วก็จะขึ้นเครื่องบินแล้ว อีกต่อเดียวเท่านั้นก็ถึงละ คือเขาได้มาแล้วนะคะหนึ่งสิ่งชีโต๊ด
ที่นี่ถูกมาก
ไทยแลนด์ไม่ซื้อเนาะ
เพราะไทยมันไม่อร่อย
อ๋อ อุ๊ยจบเลย เนาะที่นี่มันเข้มข้นกว่าเขาบอก ก็เดี๋ยวเราลองรีวิวกันนะคะ โอ้ เป็นไง
อร่อยมาก
นะ
คิดถึงมาก
คุ้มร้อยหนึ่งคุ้ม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 ไหมโอ้ยแต่สีเขาแบบ
มันเข้มกว่าสีไทยมันแบบเหลืองเลยอะ
อืม เออจริง อ่ะ
เท่าไหร่นะคะ
อืมราคา
ร้อยหนึ่ง
เราไม่สนราคานะคะแค่กินแล้วก็กินกินไปจบ
ถูก
สปริงฟิลด์ถึงแล้ว <laughs> ยัง อีกหนึ่งชั่วโมง <laughs> แต่อย่างน้อยเราก็ได้สูดอากาศข้างนอกนะคะทุกคนเราได้ออกมาจากในนี้แล้ว อุ้ยหูคือมากแล้วห้องก็ฝน ก็จะมารีวิวห้องให้ดูนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเปิดประตูมาปุ๊บเจอกับปึ้งอ่างล้างเมื่ออ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างหน้าอ่างล้างจานอยู่ตรงนี้หมด เราก็จะทำตรงนี้แล้วก็เป็นตู้เสื้อผ้าที่เราจัดกันเรียบร้อยแล้วทั้งหมดสามตู้ แล้วก็จะมีเพื่อนอีกหนึ่งตู้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมีมาหรือเปล่า ถ้ามีไม่มีมาเราก็จะเหมาตู้นี้ด้วยนะคะ ตู้ แล้วก็อันนี้คือโซนครัว มีของกินเตรียมพร้อมแล้ว แต่ว่าถามว่าหมดแค่นี้ไหมไม่ มีอีกปาบปาบ <laughs> ไปแล้วนี่ อันนี้เป็นเตียงมุกนะคะ เตียงนี้นี่แล้วก็เตียงครีมอยู่ข้างบนแล้วก็อันนี้ก็ต้องซื้อเตียงไหมถ้าไม่มีคน
ไม่ต้องหรอก
<laughs> น่ารักน่ารักหนึ่ง
แต่พรุ่งนี้เราโดดพร้อมกันเลยเพราะพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนชุดหนึ่งสอง
อ่ะ สองสามซึ่งเราสองคนทำแผนกเดียวกันก็คือ Food Team Member
อ้าวพร้อมกันหรือยังคะนู่นนี่นั่นเออใช่แบบ
คอยต้อนรับ จริงเหรอต้องพูดกันเหรอ Feel Dream World
เอออะไร